เอาความดันต่ำเนี่ย หมอบอกให้ดื่ม
ความดันต่ำกินเลยเบียร์
10 กว่าปีละ
อันสองรอบ
กินเป็นยา
รอบนี้ก็คือกัน ได้นกมา สิอ่อมหรือสิลาบ เพิ่นถือไปอ้างหลานอ้างผัวอยู่ว่าสิลาบหรือสิอ่อม นกไก่นา อุตส่าห์ได้มาว่ะ ลูกน้องเกี่ยวข้าวก็ว่า ว่าจะมากินอ่อมนกกับแม่นั่นอยู่ อ่อมอยู่ไส กูค้างไว้นี่ จักมันหายไปไสวะ เลยบ่ได้กินจักคนอ่อมนกไก่นา
อ้างไว้ก่อน เมียรู้จัก
อย่าบอกใครตัวว่ากำลังไปเก็บผักชี <laughs> สิมาอ่อม เก็บมะเขือ เก็บผักชี
มื้อนั้นอันตาผัดลงไปเกี่ยวข้าวบาดนี้ มื้อสุกเหล้า ไปส่องเบิ่งลาวกันนะ ว่าจังสิมาลุ้นว่าซั่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก หก ไอ้เต่า โอ้ 90 ไอ้เต่า ฮะ 10 คน 10 คนพอดี บ่แม่นไปนอนเฝ้าห้องใต้นี่บ่
แล้วได้มามื้อรุ่น แล้วไปยิงมาให้ ได้มามื้อรุ่นบาดนี้ กำบ่ป้า
งานเขียวพุ่นบ่
เข้าตู้เย็นเรียบร้อยบาดนี้
แม่ดอง ขนาดผัวกับเมียเพิ่นเมื่อคืนนี่เพิ่นมาเพิ่นนอนคนละห้องได้สั่นเทิงนั่น ไอ้ตุ้มนอนห้องต่อไป ไอ้ผู้เตี้ยนอนห้องทางหน้า โอ้ เพิ่นกระจายกันนอนเนาะวะ
เอาอยู่นู่นหนูก็นอนคนละหลังเด้ หนูนอนหลังใหญ่ เพื่อนนอนหลังเล็ก
อันนี้ยังดีได้นอนหลังเดียวกันบ่
มันจังครบห้องครบเฮือนเนาะ
ห้องหลายอีหลี
เออ
นี่นี่ เบิ่งแล้วบ่ชั้นใต้นี่
ยัง
ห้องนอนคนเมานี่ เต้นหน้าฮ้านนี่หม่องนี่ แม่ดอง เต้นหน้าฮ้านนี่หม่องนี่นี่ เอานี่หมอลำมาเบิ่งแล้ว
กับที่พักนักเลง
ภาคบ่าย
ที่พักคนเมา
ภาคบ่าย ภาคบ่าย เต้นได้นี่ เต้นอยู่หม่องนี่นี่ เต้นอยู่หม่องนี่ กะว่าเมาแล้วเขาไปนอนห้องนี้นี่ที่ อาติมกระจองได้ห้อง
ไผสิเข้าคันบ่ลากเข้าไป
ฮะ
เขาก็ลากเข้าไปหั่น เขา
บ่แล้ว ซ่าเฮา ซ่าเฮาเมา เฮาเดินไปเองได้ เฮานอนเลย เฮาบ่ได้ให้ไผลาก
มันสิเสียศักดิ์ศรี
นี่เสียศักดิ์ศรี ย่างไปเอง บ่ได้ให้ไผลากยาก
เมาแล้วก็แล้วแต่สินอนแหละเนาะ
เมาแล้วก็เอาตัวไปนอนแหละ
อันแรกหมู่ก็ลากไปเมี้ยนนะ
บ่ เขาบ่ได้เอาไปเก็บไปเมี้ยนจักเทื่อเฮานั่น อันไปทำงานอยู่โพนนาแก้วสมัยยังดื่มได้นี่ คันหัวหน้าเงียบนี่เขาว่าอย่าไปยุ่งกับเรา เราไปนอนว่าซั่น <laughs> เออ เพิ่นนี่เมาแล้วไปนอนเองว่าซั่น <laughs> อย่าไปยุ่งได้แล้วเราหายได้ว่าซั่น ห่วย เฮ็ดจั่งใดหมอพราหมณ์คือมิดแท้บาดนี้
ไม่ อันนี้พราหมณ์ใหญ่เฮาเลย
โอ้ คิ้วสี คิ้วสี โอ้ย ตู้อันนี้ก็ได้การเด้ ได้ย้อนอยู่เด้
ก็ได้ย้อนน่ะเนาะ
อันนี้ไม่ได้เอาไปใช้ใช่ไหมนี่ตุ้ม
เพิ่งล้างคว่ำแล้วนะ
บ่
ล้างแล้วตากแดดเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งจะคว่ำ
กว้างกี่เซนนี่
เมตร 20
กว้างเมตร 20 ยาวเท่าไหร่
2 เมตร
นั่งได้อยู่แล้วว่าพระสององค์
อยู่
บ่เคืองกันละว่า <laughs> คิด
สิบ่ทองกัน ก็ดีเด้ ก็เทียบให้อยู่เลยยายหมอ แบ่งแดนให้อยู่นี่ไง หลังเจ้าอยู่นี่กับหลังเจ้าอยู่นี่ไง
อิงของใครของเรา
เออ
พระอย่าทะเลาะกันนะบ่
ห้ามสู้กัน
เพิ่นน่ะ เพิ่นได้หมวกกันน็อกมาแล้ว หมวกกันน็อกปะวาง เออ เอาไปใส่บ่ หมวกกันน็อกน้อย เพิ่นน่ะ โอ้ย อีหยังก็มีแต่มรดกเถอะนะ เบิ่งแน่เพิ่นน่ะ
มีแต่มูลในเตา
เพิ่นไปแล้ว โอ้ คนอีหยัง
ต้องหาเลย มีพร้อม
ย่าเลว่าตัวน้อยๆ ส่ำนี้มีบ้านเนาะ
ตั้งใจเรียนให้มีการมีงานทำก็สบายเลย
ไม่ได้เริ่มต้นจากเลข 0 บ่
เพราะว่าเราไปหาเป็นหนี้เป็นสินเขา
รถเรือก็ไม่ต้องซื้อ ย่าซื้อไว้ให้แล้ว
ป้ารถหมอมาอุ้มไปอยู่ใส่เนี่ย
อันพี่นาโต้ยืมไป จะเอามาส่งเดือนกุมภานู่นแหละ
ไปขนของไป
เอาบุญหาอุ้มบุญเพิ่นจะขับรถขึ้นมา
ฮะ
บุญไอ้อุ้มบุญเพิ่นจะสิขับรถขึ้นมา
เออ
ป้า บุญอุ้มมันมีของหวานไหม
ก็น่าสิมีแหละเนาะ
เอาลอดช่องบ้านขามมาแซ่บ สั่งลอดช่อง
เอาลอดช่องแล้วเอากะทิสำเร็จใช่ไหม เพราะว่าถ้าเอากะทิคั้นเอามันจะเสียเร็ว
กะทิกล่องเลย กะทิกล่องกับนมจืดอะ เขาเทใส่กัน
อันนี้ยายหมอ เสร็จแล้วของยายอ้วนชวนเมาน่ะ
ชวนเมา <laughs> ชวนดื่ม
โอ้ ชวนดื่มเหรอ ไม่ใช่ชวนเมา
ไม่ ชวนดื่ม
ชวนดื่มไม่เฉยนะ เรื่องเมาแล้วแต่เจ้า เรียบร้อยแล้วครับ
ด้านข้างทายัง
ทาเรียบร้อยหมดแล้ว เสร็จแล้ว
เหลือก็ทาใต้ท้องไปด้วย จะได้ไม่มอด
มันแล้วแต่ไม้ มอดบ่มอดนะ ผู้คัดไม้ดีก็ดีไป เมื่อวานไปจอดปั๊มน้ำมันเขาก็ถาม เซล เซล ขายหมดเลย ตะแคร่สองตัว ตะแคร่น้อยๆ นะ
บ่
เอาไปสองตัว มึงจะบอกเหรอ
ทีแรกเอาไปสาม
ตะแคร่น้อย ล่าสุดเด้
สามตัว เจ้าเราบอกว่าได้ขายแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวสองตัวไม่ได้ขาย
อ๋อ ตัวใหญ่กับนั่นบ่ ตัวใหญ่น่ะบ่ได้ขาย แต่ว่ามีคนมาถาม ทาบทามประจำ ตัวเล็กสองตัวน่ะ ขายหมดแล้ว แม่เต้ยเรียบร้อย เอือก แม่เต้ยเอือก
ใช้เลย ไปจ่ายค่าน้ำ ค่ากับข้าวหมด
เออ น่ะ ถือว่าเอือกเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย ครูซานเพิ่นนึกว่านะ ให้พระนั่ง นึกว่ามีอันเดียว ก็เลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่สามอันว่ะ
อีกสามตัวต่างหากเลย เรียงมาที่คุณเลย ก็ 6 เมตรพอดีใช่ป่ะล่ะ อีก 2 เมตร 2 เมตรก็ตกพี่แล้วนะ จะเฮ็ดสามเลย เฮ็ดแล้วก็ไผสิ
เอาแบบแค่หัวโล้นก็ได้บ่ มันจะได้เร็ว
แค่หัวโล้นก็เร็ว นี่ 2-3 วันหมดเลยนี่ ไม้ไผ่มันเป็นกอหมดเลยนี่ อย่าบอก
อันนี้มันสิ้นเปลืองเยอะบ่แบบนี้
สิ้นเปลืองของ สิ้นเปลืองเวลาแหละ สำคัญสิ้นเปลืองเวลาน่ะ ไอ้ตัวโล้นมันก็แค่ทำขามันนี่ก็จบแล้ว อันนี้เจาะรูก็เป็นวันหมดเลยนี่ สี่ขานี่ ฮะ
แบบนี้จะยากกว่าบ่
ก็ไม่ยากหรอก แต่ว่ามันใช้เวลาเฉย ไม่มีอะไรยาก แต่ว่ามันใช้เวลา
มันก็ต้องยากกว่าไอ้หัวโล้นแหละเว้ย
แต่เบิ่งเอาเด้ วิธีการราคาเลยคือหมู่นั่นนะ ทำไม แต่หัวโล้นก็ประมาณ 900 คันบ่เฮ็ดขนาดประมาณ 900 หรือ 1,000 นะ